สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของการทำ voice over นะครับหรือการพากย์เสียงบรรยายลงในวิดีโอครับหลายๆครั้งนะครับที่เราบันทึกวิดีโอมานะครับในสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งในสตูดิโอเราอาจจะได้เสียงที่ไม่มีคุณภาพเสียงที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับหรือว่ามีอุปสรรคในการบันทึกเสียง เราสามารถที่จะใช้โปรแกรม Adobe Premiere นี้นะครับซึ่งจะมีคำสั่งพิเศษนะครับที่จะทำให้เรา preview วิดีโอไปแล้วก็สามารถที่จะบันทึกเสียงลงไปนะครับ ซึ่งทำให้ภาพและก็เสียงเนี่ยค่อนข้างจะตรงกัน การบันทึกเสียงตรงนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบทเรียนออนไลน์ คอร์สออนไลน์ การบรรยายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทำ Vlog นะครับ หรือว่าการทำพวก YouTube วิดีโอต่างๆ ก็สามารถจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ไปใช้ในการทำ voice over ให้กับวิดีโอของตัวเองได้ครับ ถ้ายังไงแล้วไปเรียนรู้ถึงวิธีการใช้คำสั่งต่างๆ ใน Adobe Premiere ทำ voice over กันเลยครับ เรามาเริ่มต้นนะครับจากการไปหาวิดีโอนะครับที่เราต้องการนำมาใช้ทำ voice over นะครับผมถ้าสมมติว่าวิดีโอนั้นนะครับมีอยู่ใน Project Source แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ double click นะครับกดดูใน Preview Screen แล้วก็ลากมาใส่ในเส้น Timeline ได้เลย แต่ถ้าไม่มีนะครับก็กด Control I นะครับผมแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอมานะครับผมอย่างนี้นะครับผมทำการเลือกแล้วก็กด Open ไปนะครับ ผมทำการลอง preview ดูนะครับว่าคลิปวิดีโอของผมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะจำลองตัวเองนะครับ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ จะทำการประกาศบนเครื่องบิน ผมลอง preview ดูในคลิปก่อนนะครับ
ประทัดไหม Tomorrow ที่โรง ไอแม็กซ์
จะเห็นว่าเสียง background ของเครื่องบินนะครับ ค่อนข้างจะไม่ดังนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอามาทั้งหมดเลยเลยทั้งภาพทั้งเสียงได้นะครับ ผมลากมาทั้งภาพทั้งเสียงได้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับไม่คลิปไม่ยาวมากนะครับ ผมก็เลยไม่ทำการตัดมันนะครับ เอามาทั้งหมดเลย คราวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกช่วงเวลาได้นะครับว่าเราจะจะให้มันเริ่มตั้งแต่วินาทีไหนนะครับผม โดยนะครับสมมุติว่าผมอยากให้มันเริ่มตั้งแต่วินาทีที่นะครับสามห้าห้านะครับ ก็สามารถที่จะเอาเส้นไทม์ไลน์เนี้ยมาจิ้มบริเวณที่ สามห้าห้า และหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มนะครับพากย์เสียงทับไปเลยได้นะครับ หรือว่าพากย์เสียงได้เลย คราวนี้สังเกตนะครับผม อันนี้ผมทำการซูมไปนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆ อ่าเดี๋ยวซูมมานิดนึงนะครับ จะสังเกตนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมทำการพากย์เสียงแล้วครับ มันจะมีนะครับที่ไมค์นะครับผมไมโครโฟนที่ชื่อว่า voice over record นะครับผมเนี่ยนะครับมีทั้งหมด ห้า channel เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราพากย์ใน channel ที่หนึ่งเนี่ยเสียงที่เราพากย์นะครับ มันจะมาทับกับเสียงของวิดีโอที่เรานำมาใส่ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพากย์ลองพากย์ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นตัวอย่าง เรากดไปนะครับผม แล้วมันจะมีวินาทีขึ้นนะครับ มันจะมีวินาทีย้อนกลับไปประมาณ สาม วินาทีนะครับ เพื่อให้เราตั้งสติแล้วก็เตรียมตัวที่จะ record นะครับ ลองกดดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม
วันนี้มา ไปทันไหม
และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับของการทำ voice over นะครับให้กับเครื่องบินลำนี้ เมื่อสิ้นสุดการนะครับ มันจะทำการซ้อนทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเรานะครับเลือก audio channel เนี่ยนะครับที่เป็นที่ตรงกับอ่า channel ที่มันมีเสียงอยู่แล้ว มันจะทำการซ้อนทับไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนะครับใน channel ที่มันว่างอยู่ เช่น channel ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า นะครับ ในกรณีที่เรานะครับต้องการเสียงที่มันเอามาซ้อนกันนะครับ ไม่ใช่เสียงที่เอามาทับกัน เพราะฉะนั้นผมเลือกวินาทีอ่า channel ที่ สอง นะครับผม คราวนี้นะครับวิธีการในการ record นะครับ เวลาที่เรากด record ไปใช่ไหมครับ มันจะทำการย้อนไป สาม
อ๋อนี่สำนักงาน
สองหนึ่ง ให้เรานะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยพอมันขึ้นคำว่า recording ก็คือเราสามารถที่จะใส่เสียงลงไปได้
เช็คอิน
คราวนี้นะครับพอเราเสร็จสิ้นจากการใส่เสียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดที่ไมโครโฟนนี้ก็ได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อสิ้นสุด หรือว่าเราจะกด Space Bar บนแป้นนะครับ แป้นเคาะนะครับผมบนแป้นพิมพ์นะครับ มันก็จะทำการหยุดให้อัตโนมัตินะครับผม เสียงนะครับที่ได้นะครับผมมันจะมาอยู่ในโปรเจกต์ source ตัวนี้โดยโดยอัตโนมัตินะครับผมถ้าสมมุติว่าเราลบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราอยากเอามาใส่อีกครั้งหนึ่งก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับผม คราวนี้มาลองทำจริง ๆ จังๆกันเลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมจะทำประกาศนะครับ ให้ทุกคนทราบว่าเรากำลังจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับแล้วให้ทุกคนเตรียมตัว ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทครับ แล้วก็ไปกันเลยครับ
วันนี้มา ไปทันไหม Tomorrow
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เนี้ย
ขณะนี้เรากำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยด้วยครับ Ladies and gentlemen, we are now descending to Don Mueang International Airport.
รอยผ่าน
Please return to your seat and ฮะฮึฮะฮึฮะ นะครับ จากสังเกตนะครับว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดไปแล้วอาจจะแบบว่ามีช่วงท้ายๆนะครับที่เป็นแบบนี้ครับ Please return to your seat and ฮะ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 มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับที่เวลาที่เรา record วิดีโอไปแล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา เราสามารถนะครับที่จะลบนะครับคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ลบเสียงบรรยายนะครับออกไปเลยนะครับ หรือจะลบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วทำการบันทึกใหม่ได้เช่นกันครับ อันนี้ในกรณีที่เราบันทึกไปแล้วแล้วเราไม่ชอบใจนะครับ สามารถทำได้อย่างนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้มาเอาจริงๆจังๆแล้วนะครับผม สาม สอง หนึ่ง นะครับ
ไอ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยด้วยครับ Ladies and gentlemen, we are now descending to Don Mueang International Airport. Please return to your seat and fasten your seat belts. Thank you. อันนี้รอให้มันประมวลผลสักครู่นะครับ อ่ะ มาฟังเสียงพนักงานต้อนรับชายสุดหล่อนะครับผม ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยด้วยครับ Ladies and gentlemen, we are now descending to Don Mueang International Airport. Please return to your seat and fasten your seat belts. Thank you. ก็จะห้วนๆนิดนึงนะครับ เป็นผู้ประกาศหน้าใหม่นะครับผม ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับที่จะทำให้ดูนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างของการที่มันมีวิดีโอนะครับที่มีเสียงอยู่แล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะพากย์เสียงซ้อนไปในวิดีโอนะครับได้เลยนะครับผม หรืออีกตัวอย่างนะครับที่ผมจะมาทำให้ดูก็คือ เดี๋ยวผมกดหาคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่าอันนี้นะครับเป็นเหมือน Vlog นะครับที่ผมทำการเดินทางมานะครับ แล้วก็ตอนนั้นระหว่างเดินทางผมใช้คอมพิวเตอร์ในการอัดเสียงนะครับ แล้วเสียงก็เป็นประมาณนี้ครับ
การเดินทางของแฮร์รี่นะครับกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าสิ่งดีๆเริ่มต้นที่
คราวนี้นะครับพอมันเสียงมันเป็นอย่างนี้แล้วมันทำให้อรรถรสนะครับหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยจะทำการลงเสียงบรรยายใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเสียงเอาเอาเสียงดนตรีนะครับมาใส่ใหม่ ในวิตัวอย่างนี้ผมก็เลยจะเอาเฉพาะภาพวิดีโอนะครับมาใส่นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็หานะครับตำแหน่งหรือว่าจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราต้องการใส่เสียงบรรยายลงไปนะครับ อาจจะเป็นช่วงวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกดไปแล้วก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีนี้ผมจะเริ่มใส่เสียงนะครับ ก็ตั้งสติแล้วก็เริ่มต้นกันเลยครับ และนี่คือการเดินทางของแฮร์รี่ครับผมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าสิ่งดีๆเริ่มต้นที่เรา การเดินทางของแฮร์รี่ในวันนี้นะครับมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษากสิกรรมนะครับกับโดยดรเจมส์นะครับคณะทองคำวันนี้นะครับดีใจมากๆเลยนะครับมีน้องก้าวนะครับซึ่งเป็นไกด์ตัวน้อยๆของผมนะครับที่จะพาผมไปเยี่ยมชมนะครับศูนย์การเรียนรู้ในวันนี้ครับว่าจะมีอะไรบ้างน้องก้าวไปกันเลยครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นการบรรยายคร่าวๆนะครับผมว่าพากย์ไปแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ และนี่คือการเดินทางของแฮร์รี่ครับผมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าสิ่งดีๆเริ่มต้นที่เรา การเดินทางของแฮร์รี่ในวันนี้นะครับมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษากสิกรรมนะครับกับโดยดรเจมส์นะครับคณะทองคำวันนี้นะครับดีใจมากๆเลยนะครับมีน้องก้าวนะครับซึ่งเป็นไกด์ตัวน้อยๆของผมนะครับที่จะพาผมไปเยี่ยมชมนะครับศูนย์การเรียนรู้ในวันนี้ครับว่าจะมีอะไรบ้างน้องก้าวไปกันเลยครับ ก็จากตัวอย่างนะครับก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าการทำ voice over นะครับไม่ได้ยากเลยเพียงแค่เลือกนะครับ channel ที่ว่างนะครับแล้วก็กดบันทึก voice over ลงไปแค่นั้นเองนะครับผมส่วนไหนที่ต้องการก็เก็บเอาไว้ส่วนไหนที่ไม่ต้องการก็ทำการบันทึกใหม่นะครับผมแล้วก็ไปใส่ sound effect ใส่เสียงใส่ sound ประกอบได้ที่หลังนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ